สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาโชว์อาหารประเทศลิทัวเนียค่ะ บ้านแฟนนกเอง เป็นแบบนี้ค่ะ มันฝรั่งจากประเทศลิทัวเนีย แล้วก็อันนี้เป็นของบ้านเขาหมดเลยนะคะ เขาจะมีช็อปบ้านเขาซื้อ ลิทัวเนียซุป by Big Chef
Summer and refreshing stuff. Not spicy with chili. It's fresh with fresh vegetable.
Okay, if you're gonna do ส้มตำ you're not gonna eat with me then.
Sometimes not today.
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม <laughs> บอกว่าห้ามทำส้มตำวันนี้เพราะว่า
Today you need to refresh.
นี่ professional เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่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  What you got in here?
Cucumber,
Beetroot, cucumber,
some spring onion,
onion
beetroot,
ต้นหอม beetroot แล้วก็ครีม What's it called that one?
yogurt like a kefir. Kefir.
Yogurt โยเกิร์ตที่เป็นโยเกิร์ตที่กินเวลาเราท้องเสียนี่เป็นแบบนี้
Yeah.
เด็กน้อย
Sorry.
นี่ 3.2 fat ไม่เท่าไหร่นะ
It's good for health.
ไม่เวลาที่แบบว่า เวลาเราอยากขี้แตกใช่ไหม Daddy
Not
<laughs> เวลาที่แบบว่าท้องเราไม่ดีนะคะ ไอ้พวกนี้กินได้เลย มันจะทำให้เราท้องแบบว่าท้องดีแบบว่าเข้าห้องน้ำดี น่ากินนะคะซุปแล้วก็จะเป็นสีชมพูชมพู
It's for children.
แตงผักชี นี่เดี๋ยวคุณพ่อจะคนขึ้นมาดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง อยู่ยังไม่ได้ใส่ดิวเลย ผักชีฝผักชีลาวอะเหมือนขนมหวานเลย like a sweet นะเด็ก <laughs> จะเป็นสีชมพูนะคะ แต่ในกล้องมันมองเห็นเป็นแบบว่า สียังไงก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ซุปหน้าร้อนสำหรับประเทศลิทัวเนีย กินกับมันฝรั่ง มันฝรั่งนี้จากประเทศเขานะคะ แบบ
Maybe don't put it for money. She will like it.
มันจะเหลืองๆ โอเค เหลืองๆ สดๆ สดใสมาก นี่ค่ะ ประเทศลิทัวเนีย อาหารเขาจะเป็นแนวนี้เลยค่ะ กระดูกหมูย่างแล้วก็ไส้กรอกที่แบบว่าเนื้อ 90% นะคะ แล้วก็นี่
Sorry, Carlos.
หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่แล้วก็ว่านไปนะคะ หนูมาเรียอยู่นู่นค่ะ หนูมาเรีย <laughs> หนูมาเรียซีเรียส นี่ค่ะ นี่ก็เป็นของเด็กนะคะ เป็นกระดูกหมูบาร์บีคิวค่ะ ซุปของบ้านแฟนนี่คือสำคัญที่สุดคืออันนี้นะคะ เป็นบีทรูทนะคะ บีทรูทแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะสำคัญมาก เป็นโยเกิร์ตชนิดน้ำนี่ค่ะ เราก็จะมีผักชีต้นหอม ผักชีต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็นี่ค่ะ มันก็จะเป็นซุปแบบซุปเย็นนะคะทุกคน ถ้าบ้านเราอะตอนแรกนกเห็นซุปแบบนี้นกคิดถึงอะไรรู้ไหมคะ มันเหมือนกับชาเย็น <laughs> มันเหมือนกับชานมเย็นมากค่ะเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยพลังงานสูงมากนะคะทุกคน พลังงานสูงมากเพราะว่ามันเป็นโยเกิร์ต แล้วทุกอย่างมันจะมีแต่ผัก ทุกอย่างมีแต่ผักค่ะ นี่ เดี๋ยวนุ้จะชิมให้ดู
You're recording it wrong.
เดี๋ยวนุ้จะชิมให้ดู มันจะแบบว่าได้ความสดมากนะคะทุกคน แตงโม เออแตงกวา แล้วก็ผักสลัดต่างๆ มันได้ความสดแบบสดใสมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวนกก็จะไปกินกันนี้ นี่ค่ะ สวยงามเนาะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน